พามาดูรถพุ่มพวงค่ะ รถพุ่มพวง บ้างก็เรียกว่ารถกับข้าว หรือรถโตงเตง คือกระบะที่เปิดท้ายขายของสดของแห้ง ผักผลไม้ โดยที่มีสินค้ามักจะห้อยเป็นพวงๆ จับเป็นกลุ่ม สินค้าเป็นกลุ่มๆไว้ทั่วตัวถังรถ โดยที่จะวิ่งขายตามชุมชนต่างๆในหมู่บ้าน หรือตามพื้นที่ก่อสร้าง ไปจนถึงบ้านเดี่ยว บางรายก็จะเปิดเพลงสลับพูดผ่านไมโครโฟน รถพุ่มพวงบางคัน ไม่ได้ขายเฉพาะของสดของแห้ง ยังมีอาหารสำเร็จรูปอีกด้วยนะคะ ก็จะเข้ามาตามหมู่บ้านเป็นช่วงเวลานะคะ ชื่อรถพุ่มพวง น่าจะมาจากการห้อยสินค้าเป็นพุ่มเป็นพวง เพื่อง่ายต่อการวางสินค้าและคิดราคา การจัดวางสินค้าทุกอย่างไว้พื้นที่ท้ายกระบะ จะทำได้น้อยและเกิดการซ้อนทับ เมื่อเป็นอาหารประเภทผักถ้าซ้อนทับกันมากๆ ผักก็จะช้ำ การห้อยไว้ในพื้นที่ด้านข้าง จึงเป็นการใช้พื้นที่ในแนวตั้งให้เกิดประโยชน์ หาสินค้าได้ง่าย ไม่ต้องควานหาให้วุ่นวาย รถพุ่มพวงจึงเป็นรถขายสินค้าที่รวมเอาตลาดสด ร้านโชห่วยเข้าไว้ด้วยกัน ตระเวนขายสินค้า และบริการให้กับชาวบ้านที่อยู่ห่างไกล หรือที่ไม่ได้รับความสะดวกนะคะ สินค้าที่อยู่ในรถพุ่มพวงส่วนใหญ่จะเป็นอาหารในชีวิตประจำวัน มีทั้งของแห้ง อาหารสด เนื้อสัตว์ ผักสด ผลไม้ เครื่องเทศ ผงปรุงรส วัตถุดิบ พร้อมปรุงอาหารนะคะ จะใส่ถุง เป็นถุงใสและจัดเรียงให้มีความสวยงาม เพื่อสะดวกในการหยิบจับนะคะ นี่คือรถพุ่มพวงนะคะ ที่เข้ามาบริการในหมู่บ้านนะคะ เป็นเหมือนตลาดสดเคลื่อนที่กันเลยทีเดียวค่ะ